สวัสดีวันพุธที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ ก็พบกันอีกแล้วกับเม้าท์มอยตลาดรอบโลก ก็วันนี้จะมีประเด็นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปติดตามกันครับ เริ่มกันด้วย หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ Consensus ได้มีการปรับประมาณการกำไรขึ้นของตลาดหุ้นโลกแล้วก็ sector ต่างๆ โดยกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการปรับกำไรมากที่สุด สาม อันดับแรก ก็ได้แก่กลุ่มพลังงาน วัสดุ แล้วก็การเงิน ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปเองนะครับ ก็มีการปรับกำไรขึ้นมาเช่นเดียวกัน ซึ่งก็มากกว่าตัวตลาด Emerging Market ด้วย ส่วนทางฝั่งตลาดหุ้นเอเชียเองไม่รวมญี่ปุ่น ก็มีการปรับประมาณการกำไรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังน้อยกว่าเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรป รวมไปถึงก็ยังถูก downgrade ในปี สองพันยี่สิบสอง ลงด้วยนะครับ ซึ่งหากเราเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย sector ใน เอ็ม เอส ซี ไอ World ที่มี พี อี หรือ Forward พี อี อยู่ในระดับที่ถูกอยู่เมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆ ใน สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ย ก็อย่างเช่นกลุ่มพลังงานแล้วก็วัสดุนะครับ คราวนี้เรามาดูในฝั่งของแร่เหล็กกันบ้าง ก็แร่เหล็กนะครับ ได้มีการปรับตัวลงเนี่ยกว่า หกสิบ เหรียญนับตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมานะครับ โดยเฉพาะสาเหตุก็มาจากตัวโมเมนตัมของภาคอุตสาหกรรมจีนได้ชะลอตัวลง การนำเข้าก็ลดลงนะครับ จากต้นทุนค่าขนส่งที่มันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ปัจจัยนะครับ ปัญหาเรื่องห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ รวมไปถึงทางการจีนเนี่ยก็มีการเข้ามาควบคุมการเก็งกำไรที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วย ซึ่งตรงนี้เองครับก็ทำให้ดีมานด์ของแร่เหล็กเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องตลอด สี่ เดือนที่ผ่านมา ต่อมานะครับเราก็มาดูในส่วนของสถิติของตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้าง ก็นับตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมานะครับ ทุกครั้งที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมีการปรับตัวขึ้น เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มักจะมีการปรับฐานในระยะสั้นตามมา ซึ่งรอบนี้นะครับ ตลาดก็ปรับตัวขึ้นเนี่ยมามากกว่า อ่า มามากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ นับจากจุดต่ำสุดในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ ว่า หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยตลาดเนี่ยจะปรับฐานอย่างในอดีตหรือเปล่าถ้าเกิดมีการปรับฐานจริงนะครับ นักลงทุนระยะกลางก็ยังไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเราก็คาดการณ์ว่าการ correction หรือปรับฐานรอบนี้เนี่ยเป็นการปรับฐานตามปกติ แล้วก็ตลาดเนี่ยน่าจะสามารถปรับตัวขึ้นได้ใหม่หลังจากนั้นนะครับ ส่วนในทางฝั่งตลาดหุ้นจีนเองนะครับ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็ยังคงเผชิญแรงขายอย่างหนักจาก regulatory risks นะครับ โดยล่าสุดเนี่ยก็ได้ทำจุดต่ำสุด หนึ่ง ปีนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดเนี่ยทางการจีนก็เพิ่งประกาศ draft กฎหมายควบคุมการประกอบธุรกิจเพิ่มเติม โดยก็ยังมุ่งเน้นนะครับไปยังกลุ่มธุรกิจด้านเทคโนโลยีอย่างเช่น ทรัพย์สินทางปัญญา การห้ามใช้อัลกอริทึมในการปลอมรีวิวเพื่อโปรโมทสินค้าหรือว่าโจมตีคู่แข่งเป็นต้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยด้วยปัจจัยดังกล่าวครับก็ยังเป็นแรงกดดันต่อตลาดหุ้นจีนอยู่ในตอนนี้ แต่ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนั้นนะครับ ก็ยังมองว่าก็ยังไม่ได้แย่นะครับ ธุรกิจยังสามารถสร้างการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว ซึ่งก็คงต้องติดตามกันต่อไป ซึ่งคาดว่า ตลาดหุ้นจีนน่าจะสามารถสดใสได้ในช่วงต้นปีหน้านะครับ นี่ก็เป็นประเด็นต่างๆรอบโลกที่นำมาฝากกัน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ